สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกลูก fillin เท่ๆแบบเมื่อสักครู่ที่ผมตีไปนะครับผมดูแว็บแรกก็เหมือนคล้ายๆกับเป็นลูกทั่วๆไปธรรมดาเหมือนเราตีกลองมาธรรมดา แต่พอแค่ปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะครับกลายเป็นลูก fillin ที่แบบเท่ๆได้เลยนะครับผมเอามาดูลูก fillin ลูกนี้นะครับผมว่าเป็นยังไง pattern หลักๆก็จังหวะที่1จังหวะที่2เนี่ยเหมือนธรรมดาเลย1และ2และ นะครับผมแล้วก็ใส่ bass drum ในจังหวะอะของจังหวะที่2นะครับ 2 e and a นะครับผมแล้วจังหวะที่3เนี่ย นะครับผมก็มี bass drum กับ snare สลับกัน 3 e and a แล้วก็ จังหวะที่4นะครับลง snare ก่อน 4 e and a แค่นี้เองง่ายๆเลยลองตีแบบต่อเนื่องแบบช้าๆก่อนนะครับ 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a ประมาณนี้ผมจะลองตีแบบ groove มาสัก groove หนึ่งแล้วก็ลูกใส่ลูก fillin ลูกนี้ลงไปนะครับผม ฝึกเพื่อเก็บไว้ spare เป็นลูก fillin spare เผื่อบางครั้งเราไปได้ยินนะครับผมจากบทเพลงต่างๆเนี่ยโอ้ลูกนี้นี่เองเคยฝึกมาแล้วเล่นได้เลยนะครับโอ้โหลูกนี้ก็อยู่ในหลายบทเพลงเลยนะผมเคยได้ยินเหมือนกันนะครับผมก็ถ้าใครเคยได้ยินในบทเพลงไหนก็ลองคอมเมนต์บอกข้างล่างนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ